เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ที่ห้างทองแห่งหนึ่งย่านคลองครุตำบลท่าทราย จึงได้เข้าไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิเชษพงษ์แจ้งขายคม ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาคร และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร จากการสอบถามพนักงานร้านทองได้เล่าว่า คนร้ายเข้ามาในร้านเหมือนคนปกติทั่วไป โดยทำทีเป็นขอดูสร้อยคอผู้หญิงสองบาท และสร้อยคอผู้ชายสามบาท ตนก็เลยหยิบให้ดูทั้งหมดสามเส้น เป็นสร้อยคอผู้หญิงแบบมีจี้น้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้น และสร้อยคอผู้ชายเส้นละสามบาทอีกสองเส้น พอได้ดูสร้อย คนร้ายก็ได้ทำทีเป็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับคนอื่น แล้วก็หันมาถามตนว่ามีลายทองตามรูปหรือไม่ ตนเลยบอกว่าที่ร้านมีแค่นี้ จากนั้นจึงจะเก็บทองเข้าแผงตามเดิม แต่พอช่วงจังหวะที่ตนหันหลังไปเก็บสร้อยทองเส้นละสองบาทเข้าแผงโชว์นั้น คนร้ายก็ได้คว้าสร้อยทองเส้นละสามบาททั้งสองเส้น รวมหกบาทที่ยังวางอยู่ในถาดแล้วก็วิ่งออกประตูหนีข้ามฝั่งไป ซึ่งคนก่อเหตุนั้นเป็นคนไทยอายุประมาณ สามสิบ ปีเศษ ใส่เสื้อสีเหลืองแขนสั้น ซึ่งที่ผ่านมานานที่ร้านไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ด้านลูกค้าในร้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า คนก่อเหตุเป็นผู้ชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เข้ามาดูทองตามที่คนขายได้เล่าให้ฟังข้างต้น โดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นลักษณะการแต่งกายคือใส่เสื้อโปโลสีเหลือง กางเกงยีน สูงขาว ใส่หน้ากากสีดำมาคนเดียว ไม่ได้แสดงว่ามีอาวุธ และก็หลบหนีไปโดยการวิ่งข้ามถนนออกไปค่ะ และความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มิถุนายน พันตำรวจเอกพิเชษพงษ์แจ้งขายคม ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร ประสานความร่วมมือกับทางชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสมุทรสาครโดยร่วมมือกันไล่กล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่คิดว่าคนร้ายก่อเหตุจะหลบหนีไป โดยคาดว่าคนร้ายนั้นหลังจากก่อเหตุอาจไปขับรถที่จอดไว้ออกจากจุดเกิดเหตุ หรือไม่ก็อาจมีคนร่วมมือจอดรถรออยู่ พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็ขึ้นรถขับรถหลบหนีไปทันที จึงได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งไล่กล้องวงจรปิด นอกจากนี้ก็ได้มีการนำรูปภาพคนร้ายที่ได้ภายในห้างทองไปตรวจสอบ เพื่อจะได้ติดตามจับกุมมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดค่ะ